อ้าวห่วงหลุดห่วงหลุด
ช่วยช่วย
นะนะสู้สู้แล้วนะนะสู้สู้
แพ้เขานะเฮ้นะเฮ้นะไปเลยต่อได้จ้า
นี่ต่อคุณแหลมนี่
โอ้
จะถึงอยู่แล้ว อะไรอ่ะ แล้วมันต้องเล่นยังไงอ่ะ เอามาช่วยต้องสอนสิแล้วต้องทำไงอ่ะ
นี้
มือห้ามหลุด แต่ทำอย่างนี้อย่างนี้เหรอลูกเหรอ ช้านาทีหนึ่งก็หักแต้ม ยังไงเราบอกคุณแหลมสิ ขารอด นี่เหรออย่างนี้เหรอแล้วไงครับ
แล้ว
เอาขึ้นหัวบอก อย่างนี้เหรอ
สู้สู้คุณยายสู้สู้ ดังๆพี่ฟินนี่ดังๆ
แหลมปะแหลมคมแหลมปะแหลมคม
พี่เนทไปต่อเลยพี่เนทไปต่อเร็ว เร็วเร็ว
เหลือ6ใช่ไหมเพราะอะไรครับ
สู้สู้หน่อยนนท์คิดเยอะๆคิดเยอะๆ
6เย้
นี่บ้านนี้มาพร้อมมากลิ่นเลยนะเนี่ย ทุเรียนหอมมาก
ทานได้ทานได้ 2 แท่งให้เหลือทั้งหมด5
น้องแป้งช่วยคิดสิลูก
ครูแปมครับมีเหรียญ 10ไหมครับ
ครับ ไม่มีเลยครับ
จะไปหยอดให้น้องเล่นบอลครับ
อะไรทุกอย่างหลายอย่างยาว ไม่ใช่ไม่อะไรอย่าง
สู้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 นะนะช่วยหม่าม้าคิดด้วยนะ <laughs> สุดที่แม่แล้วกะทิส่งไปให้ยาย
เอาเร็ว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 
เร็ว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 
ปะแหลม
ไม่ได้ก่อนเข้าไปเนี่ยนะต้องแก้วกะลาขันก่อน ยังปั๊มยังไม่เห็นปั๊มต้องได้ถ่ายรูป อ่ะพร้อมพร้อมพี่นพร้อง ยังร้องก่อนหัวหินก่อนหัวหิน
หัวหินจำได้ไหมครับ จำไม่ได้
ช่วยกันช่วยกันเร็ว อ่ะแก้วเลยแก้วเลยแก้วแก้ว
แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งกะลาขันแก้ว
แก้วกะลา ขัน
โอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่งขันกะลาแก้ว
เย่อีก
หนูไม่ต้องช่วย
อ่ะ
แก้วกะลา
หมอมีสติหน่อยหมอ อ่ะเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้บวยหรอกแค่สุดท้าย อ่ะเร็วเร็วหมอเร็วเร็วเร็ว รู้สึกคุณหมอนี่จะมีปัญหากับร่างกาย อ่ะจบด้วยแก้วกะลาขันโอ่งนะ
โอ้ จบแล้วจบแล้วเหนื่อยแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้
แก้วแก้ว หนึ่งสองสามแก้ว
กะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
หรือว่าลงผิดไป
ไม่ไม่เอา
เฮ้ให้เฮียบูช่วยเฮียบูเก่ง ตอนนี้ทุกคนก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเล่นน้ำทะเลเล่นทรายกัน สนุกเชียว คุณพ่อเหนื่อยไหม
โอ้โห
ชิวๆนะ
ชิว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 ครับ
<laughs>
กัดฟันก็ขึ้น เหนื่อยตอนขึ้นเขาเนี่ยฮะ
แต่ผอมเลยนะ คุณพ่อลงมาซูบเลยนะ
ทันทีเลยนะ ไอ้สเลมี่อายอ่ะ
<laughs>